วันนี้มาพบกับเซลล์นัทนะคะ วันนี้มีหน้าที่มาส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้าสุดแสนพิเศษวันนี้นะคะ จะเป็นตัว 4 ประตูเกรด S นะคะ สีเทาโอเพกด้านหลังนะคะ คันนี้แต่งหล่อนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมรถไปคุยกับลูกค้ากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่กายวันนี้มารับรถใหม่นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้ามีอาชีพอะไรคะเดี๋ยวขออนุญาตพี่
อาชีพรับเหมาครับ
รับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้รับเหมาก่อสร้างเอกสารยุ่งยากไหมคะที่หนูให้เตรียมไป
ก็มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
ค่ะ
statement แล้วก็ใบ
ค่ะ
จ้างงานครับ
ออกใบว่าจ้างงานก็ใช้เนี่ยค่ะ ตามที่ลูกค้าแจ้งทะเบียนบ้าน statement สัญญาว่าจ้างนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อันนี้อาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะ ตอนนี้ก็สเปคแต่งให้ลูกค้าหล่อๆจัดๆเลยคันนี้ก็ เป็นยังไงคะเซลล์บริการดีไหมคะคุณพี่
ดีมากครับ
บริการดีนะคะ อันนี้ลูกค้าจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยจริงๆทะเบียนบ้านเป็นคนตราดนะคะทำงานอยู่กทม แต่ทำไมมาซื้อที่นี่คะ
พอดีพี่ชายแนะนำมาครับ
พี่ชายแนะนำมาใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่ชายอยู่ที่คลองไผ่พี่ชายก็แนะนำมาออกกับ เซลล์นัทนะคะ แล้วก็พี่ชายออกไปอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นลูกค้าเก่า VIP นะคะ ก็เดี๋ยวไงขออนุญาตพา FC ไปดูไปชมรถของพี่ไก่นิดนึงนะคะนี่ค่ะ
ได้ครับ
สเปคตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของแม็กยางกันก่อนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็ก TE 37 นะคะ หยอดขาวเป็นก้านยกสีดำแบบนี้นะคะ ใส่ฝาครอบดิสน็อตล้อนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดง ด้านหน้าจะโหลดอยู่ที่ขนาด 2 นิ้ว นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ด้านท้ายก็โหลดอยู่ที่ขนาด 3 นิ้ว นะคะ ตัวนี้เนาะ แต่งคล้ายๆกันแล้วก็ขนาดหน้ายางก็จะอยู่ที่ 255/50 R18 ก็คือขอบ 18 นั่นเองนะคะ ก็มีการโหลดจัดทรงประมาณนี้ แล้วก็ติดฟิล์มเป็นฟิล์มสี blue ice อันนี้ก็จะเป็นเน้นสไตล์แบบแต่งหล่อๆขี่ได้ด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ตัวนี้ FC จากกทมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาส่งมอบคันไหน หรือลูกค้ามีอาชีพอะไรนะคะ ปักหมุดรอได้เลยนะคะ จะได้เป็นแนวทางการออกรถของลูกค้าด้วย บ๊ายบาย